เน้นสีสันหน่อยนะครับผมตาม feel ของละครนะฮะก็ อยากให้ทุกคนได้ลองดูครับกับละครเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะแฝงข้อคิดค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็เป็นละคร feel good ครับ ละคร romantic comedy นะครับผมทุกคนก็จะเห็นรอยยิ้มนะฮะของทั้งนักแสดงแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยคุณก็จะมีรอยยิ้มไปด้วยนะครับจะสนุกกับละครนะฮะแล้วก็เนื้อเรื่องมันจะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะของตัวผมรับบทเป็นก้านนะฮะแล้วก็กับก้านกับแป้งล่ำเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆ พี่น้องที่โตมาด้วยกันแต่ว่าความใกล้ชิด ทำให้แบบความรู้สึกเขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นความรักแต่เนื้อเรื่องระหว่างทางนั้นมันจะเป็นยังไงต้องรอติดตามครับ
แล้วบทนายช่างประปาที่เราต้องไปเรียนความรู้ต้องไปหา
ไปหาความรู้ครับเป็นนายช่างชลประทานนะครับผมซึ่งผมก็ไปหาความรู้มาว่านายช่างชลประทานเนี่ยในยุคนั้นนะฮะหน้าที่เขาคือเมื่อก่อนเนี่ย คนเราตามต่างจังหวัดจะใช้การสัญจรโดยเรือ